คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บสายดีแป๊บหนึ่งอันนี้มันใช้งานอยู่นานนานอ่าใช้งานใช้จนฝุ่นเกาะแล้ว ไม่ต้องถามแล้วครับว่า มันใช้งานได้ไหมผมตอบเลย ใช้งานใช้งานโคตรได้อะครับอ่าใช้งานโคตรได้ครับอ้าวมาดูกันก่อนนี่ใช้งานจนฝุ่นเกาะแล้วครับ เกี่ยวกับระบบไอ้ sync ตัวเองนะครับ นี่ก็คือ sync ตัวเองเนี่ยนะระบบ sync ตัวเอง วิธีการทำนะครับ วิธีการทำอ่ะก่อนอื่นเลยครับ เรามีสถานีของตัวเราเองอยู่แล้วเนี่ยนะอ่าคือปกติแล้ว on grid เนี่ยจะต้อง sync เข้ากับตัวไฟหลวงถูกต้องไหม อ่า on grid เนี่ยต้อง sync เข้ากับตัวไฟหลวงปั๊บถูกต้องป่ะอ่าอันนี้พอ sync เข้ากับตัวไฟหลวงแล้วเนี่ย มันก็คือทำงานของมันใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีปัญหาการเรื่องการขออนุญาตถูกต้องป่ะอ่า เราก็จะมาทำเป็นระบบ on grid sync ตัวเอง หรือ on grid เสรีอ่ะอ่าเราสร้างสถานีของเราเองเลยอ่าสร้างสถานีของเราเองขึ้นมา คราวนี้ไอ้เทคนิคการทำเนี่ยไอ้ตอนที่จะทำเนี่ย มันจะมีเทคนิคอยู่คือ ถ้าหากว่าท่าน ถ้าหากว่าท่านนะ ใช้งานใช้งานแบบคือไม่รู้จากการ test ค่า test test อะไรเนี่ย โอกาสที่อินเวอร์เตอร์ off grid ของเราเนี่ยจะพังเนี่ยสูงมาก เพราะว่าอะไร มันผลิตไฟออกมาเราใช้ sync กับตัว ตัวสถานี off grid เราใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ซี ที มันล็อกกระแสไม่อยู่เนี่ยจากขาจ่าย output ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอินเวอร์เตอร์ของเรา on grid ของเราเนี่ย วิ่ง เข้าไปดัน ภาคขาจ่ายออก พัง อ่า พัง ซึ่งหลายคนที่ มือใหม่ ก็ เจอปัญหากันมาแล้ว หรือมือไม่ถึง อ่า พูดว่ามือไม่ถึงแล้วกัน อ่า คือ ดันเข้าไปปั๊บเรียบร้อยอินเวอร์เตอร์พังเลยนะครับ หลักการครับวิธีการทำจะจะบอกให้นะครับ ถ้าหาก อินเวอร์เตอร์ท่านเนียนๆนะครับอินเวอร์เตอร์เนียนๆอย่างเงี้ยปล่อยไฟออกมาฟื้บ sync ออกมาปั๊บผมบอกแล้วไงวัดกระแสนะครับคือวัดกระแส อันนี้ผมแสดงให้ดูก่อนเนียนๆนะแสดงให้ดูก่อนแบบเนียนๆเนียนๆคือนี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลย เนี่ยนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลย คือมัน sync ระบบกันอยู่เนี่ยวิ่งกันอยู่เนี่ยวืด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลย แต่เราถูกโหลดเนี่ยเอาออกไปใช้งานตามปกตินะโหลดเนี่ยยังมีการใช้งานของมันตามปกติของมันของมันอยู่ แต่จะไม่มีกระแสไหลย้อนออกไป เพราะอะไร เพราะ ซี ที อ่านค่ากระแสล็อกไว้เนียนๆ เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ เลยใน ศูนย์จุดศูนย์ อ่ะ คราวนี้ จะมีจุดอยู่จุดหนึ่งครับ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะป๊าบอันนี้คือผมทำไว้เนียนมากๆไง มันไม่มีการถอยกลับไปหาตัวเครื่องไม่มีเลย เพราะกระแสเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ถ้าเกิดเราจะมีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมมีปลั๊กตัวหนึ่งมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งอันนี้คือวิ่งออกมาปั๊บผมจับขนานกันนะปั๊บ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 เห็นไหมจับขนานกันก็คือเนี่ย ซี ที เนี่ยล็อกก่อนที่จะไปหาเครื่อง แต่ผมจะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง มีจุดอยู่จุดหนึ่งนี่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 มีจุดอยู่จุดหนึ่งที่จำเอาไว้เห็นไหม มาเป็นปลั๊กเฉยๆกลายเป็นโหลดนะครับไอ้โหลดตัวนี้เนี่ยโหลดโหลดของตัวนี้เนี่ยดูนะว่ามันนี่คือไฟจากอินเวอร์เตอร์นะที่ปล่อยนะผมเอาไฟมันมาเลี้ยงที่พัดลมนะอ่ะดูนะชึบหนึ่งสองตั้มจึ๊บผมเสียบขึ้นไปพัดลมทำงานเห็นไหมอันนี้คือไฟที่ถูกปล่อยออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะออกอินเวอร์เตอร์จากอินเวอร์เตอร์อันนี้พอชักออกมาต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมเป็นศูนย์ไหมอ่าอย่างนี้เขาเรียกว่างานคุณภาพสูงครับงานคุณภาพสูงคือวัดกระแสกันแบบไม่มีการรั่วไหลกันแบบกิ๊บกิ๊บนะครับอ่ามันก็เลยไม่มีไฟย้อนไปหาตัวอินเวอร์เตอร์คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันจะมีไฟย้อนออกมาหาอินเวอร์เตอร์นะสมมุตินะไอ้ภาพสมมติตัวเนี้ยแม่งผลิตเกินอินเวอร์เตอร์ grid tie เนี่ยวิ่งแม่งผลิตเกินวิ่งมาปูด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 ใส่ตืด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 ผลิตเกินสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่เลยวิ่งเข้าแม่งเครื่องพังที่ผายไว้ป่วงหมดเลยถูกต้องปะอ่าผมก็เลยบอกทุกท่านว่าเฮ้ยให้มีไอ้จุดตัวนี้แหละไอ้จุดปลั๊กตัวนี้แหละคือจุด dump load dump load อะไรล่ะที่ใช้ในตอนกลางวันนะสมมติถ้าเกิดว่าตัวเครื่องของท่านเนี่ยท่านเซตออกมาแล้วมือไม่ถึงอะพูดง่ายๆเซตออกมาแล้วมือมือมือไม่ถึงขนาดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ แบบที่ไก่แสดงคือแสดงให้ดูได้อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะ ซี ที หรืออินเวอร์เตอร์บางยี่ห้อที่ล็อกอยู่มั่งไม่อยู่มั่งใช่ไหมไอ้ถ้าล็อกขาดอะไม่เป็นอะไรหรอกถ้าล็อกขาดถ้าหากว่าสมมุติว่าอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยเอ่อสมมุติว่าโหลดสมมุติมีอยู่สิบแอมป์สมมติโหลดมีสิบแอมป์ grid tie ผลิตออกมาได้เอ่อประมาณล็อก ซี ที แล้วได้อ่านขาดเรียกอ่านขาดคือหมายความว่าอ่านไม่ถึงโหลดมีสิบแอมป์อ่านได้แค่เก้าแอมป์ก็ไม่เป็นไรไงไอ้นั่นก็ดีก็คือถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าปล่อยไหลย้อนถ้ามันอ่านได้แค่เก้าไอตัวตัว off grid ก็จะปล่อยมาอีกหนึ่งอันนี้เครื่องทั้งคู่ยังไงก็ไม่พังเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันก็ไปใช้พลังงานจากตัว off grid เราหน่อยเท่านั้นเองใช้พลังงานจากตัว off grid เราหน่อยแต่แต่แต่ถ้าหากว่าโหลดใช้สิบโหลดเนี่ยทั้งหมดทั้งบ้านเนี่ยใช้สิบ ซี ที เสือกอ่านค่าได้แม่งสิบเอ็ดอย่างเงี้ยสิบเอ็ด สิบจุดสอง สิบจุดสามอ้าวฝั่งฝั่งนี้ผลิตออกมาสิบกว่าเกินสิบจากที่ใช้งานจริงอันนี้ก็จะวิ่งย้อนเข้าไปหาตัวเครื่องใช่ไหมดังนั้นเมื่อมันจะรู้ว่าเราจะวิ่งย้อนเข้ามาหาตัวเครื่องเนี่ยไอ้จุดตัวนี้ตัวสำคัญเนี่ยตัวสำคัญเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสำคัญของเราเนี่ยคือเวลาเราใส่ปลั๊กเข้าไปเนี่ยอ่าเนี่ยจะเป็นตัวเผาทิ้งสมมุติมันอ่านเกินมาประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์อย่างเงี้ยอ่านเกินไอ้ตัวนี้ปล่อยพลาด ซี ที อ่านผิดพลาดไอ้ตัวเนี้ยเราหาอะไรมาเผาทิ้ง ศูนย์จุดห้า แอมป์อะไรที่เราเสียบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาใส่แม่งเข้าไปเลยกล้องวงจรปิดอินเทอร์เน็ตนี่สองตัวเนี้ยยังไม่ค่อยปิดหรอกถูกต้องป่ะอ่าเสียบค้างไว้แม่งคือประจำอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยก็ใส่แม่งเข้าไปเลย เต็มที่เลยเอาให้เต็มที่อะไรที่มัน run ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะอ่านั่นแหละเสียบแม่งเข้าไปเลยแต่ตู้เย็นนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแนะนำไอ้ตู้เย็นนะนะตู้เย็นเนี่ยต้องดูตู้เย็นนี้ต้องดูตอน standby ตอน standby ตึ๊กเนี่ย standby ปึ๊กเนี่ยมันกินเท่าไหร่แล้วเราก็เอามาเสียบใส่ช่องตรงนี้ส่วนตอนมันกระชากช่างแม่งมันให้มันดึงออกจาก off grid มั่งได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดังนั้นถ้าท่านจะใช้งานภายในตัวระบบ sync ตัวเองของท่านเนี่ยท่านต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยกระแสของเราเนี่ยมันไหลย้อนไหมอ่าถ้ากระแสของเราเนี่ยมันไหลย้อนอันนั้นก็ค่อยว่ากันถ้าหากว่ารู้ว่าไหลย้อนปั๊บไอตัวสำคัญเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้เลยเนี่ยลักษณะการทำงานต้องเป็นแบบนี้คือเป็นศูนย์อย่างนี้เลยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แบบนี้เนี่ยศูนย์จุดศูนย์พอเราเสียบโหลดปุ๊บไฟที่จ่ายออกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงไฟที่จ่ายออกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยอ่านค่าปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยมันกินอยู่ ศูนย์จุดสอง แอมป์พัดลมเนี่ยกิน ศูนย์จุดสอง แอมป์ชักออกปุ๊บกลายเป็นศูนย์นี่ของแท้ของแท้แช่วับอันนี้คือจะไม่มีปัญหากับตัวระบบ off grid ดังนั้นก่อนที่ท่านจะทำการ sync หากันนะเว้ยอ่าต้องบอกว่านะก่อนที่ท่านจะทำการ sync หากันถ้ามือไม่ถึงก็ลองหาตัวช่วยมาสามารถช่วยได้คือหลักการคือจากตัวนี้วิ่งออกมาฟ้าบยังไม่ต้องทำแบบไก่อันนี้คือไก่มั่นใจมากไก่เลยทำแบบนี้มันเลยดูกระทัดรัดแต่ถ้าหากว่าคนยังไม่เก่งใช่ไหมอ่าคนยังไม่เก่งวิ่งเข้ามาฟูดไอตัวนี้นะไอตัวนี้นะเข้ามิเตอร์แม่งเลยหามิเตอร์ไอจานหมุนมาตัวง basic ง่ายๆเอามิเตอร์จานหมุนมาตัวหนึ่งวางไว้จาก off grid ปั๊บแทนสายไฟบ้านเลยปั๊บจิ้มแม่งเข้าไปจึกตรงตัวมิเตอร์ให้ไหมให้มันเห็นการหมุนไงพอเสร็จแล้วก็ออกจากตัวมิเตอร์ปุ๊บเนี่ยก็เอามาเข้าเบรกเกอร์แล้วก็เอา grid tie มา sync เลยอ่าพอ sync ปุ๊บท่านเปิด on ระบบปั๊บเลยเนี่ยพอเปิด on เปิด on ระบบปุ๊บเนี่ยท่านลองเอามิเตอร์คีบแอมเนี่ยคีบแอมเนี่ยนะยังไม่ต้องเปิดอะไรนะยังไม่ต้องเปิดอะไรยังไม่ต้องเปิดอะไรยังไม่ยังไม่ต้องเปิดอะไรท่านเอามิเตอร์คีบแอมเนี่ยมาคล้องสายออกแบบนี้ก่อนว่าเฮ้ยมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เปล่าอ่ามันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไหมแล้วดูสถานะของตัวเครื่องว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่มีการผลิตใช่ไหมยังไม่ได้เปิดโหลดอะไรนะหมายถึงยังไม่เปิดโหลดอะไรนะเออถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะแปลว่าเฮ้ยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะไม่มีปัญหาแต่การที่ท่านใส่ตัวมิเตอร์เอาไว้เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยสมมติท่านใส่มิเตอร์ไว้ไอ้หนึ่งตัวเนี่ยเป็นสถานีเพื่อดูการหมุนย้อนไงอ่าเพราะว่าค่าของหน้าเครื่องเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ตรงหรอกอ่าข้างหน้าเครื่อง ซี ที ความคลาดเคลื่อนของ ซี ที มีอ่ามันไม่ตรงหรอกถ้าเกิดท่านเห็นว่ามันหมุนย้อนอ่าท่านก็ต้องต้องหาจุด dump อันนี้แหละ dump load ตัวนี้แหละ dump load ตัวนี้ทิ้ง แบบผมที่ผมบอกเนี่ยแหละ คราวนี้ถ้ามันได้จริงๆเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จริงๆเนี่ยมันนิ่งจริงๆเนี่ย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 นิ่งนิ่งจริงๆเนี่ย ไม่ต้องไปหาตัวเผาเลยก็ได้ แต่ที่ผมคือพลังงานมันเหลือไงคือพลังงานเนี่ยมันเหลือผมก็เลยเนี่ยเอามาเสียบปลั๊กพัดลมเนี่ยระบายความร้อนขึ้นไประบายความร้อนเนี่ยระบายความร้อนเสียบปลั๊กขึ้นไปนะเพื่อระบายความร้อนเฉยๆแต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่หลัง ซี ที เห็นไหมตัวมันอยู่หลังอยู่หลัง ซี ที มันก็เลยไอ้อยู่ก่อน ซี ที อยู่ก่อน ซี ที เขาเรียกว่าอยู่ก่อน ซี ที จุด dump มันอยู่ก่อน ซี ที มันก็เลยไปกินไฟจากตัวอินเวอร์เตอร์จุด dump เนี่ยนะครับจุด dump load เนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเลยครับที่จะทำให้ระบบเนี่ย ไม่มีปัญหาของอินเวอร์เตอร์ off grid เนี่ยไม่มีปัญหา และการอ่านค่ากระแสหมุนย้อนไปย้อนมาเนี่ยนั่นแหละ วัดแอมป์คือคำตอบนี่ถ้าชักออกถ้ามันเนียนจริงต้องแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนียนจริงเนี่ยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมอ่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าเนียนจริงอย่างเงี้ยเนียนเวอร์ใช้ไปเถอะท่านไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะมีปัญหาปัญหาเพราะผมใช้มาจนฝุ่นเนี่ยโอ้โห เนี่ย จับเละเทะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยไปใช้งานอยู่เนี่ยตามปกติ ดังนั้น ไขข้อสงสัยนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมใช้จนไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว แบตเตอรี่นี่ก็อยู่ในตู้นี่ น่ะ ดูเถอะ เพราะผมตั้งค่าชาร์จแค่ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้าไง เนี่ย โดยประมาณเนี่ยแบตก็เต็มอย่างเงี้ยเพราะว่า grid tie เนี่ยระบบระบบตัว grid tie เนี่ยมันจะมาเลี้ยงในตอนกลางวันให้ดังนั้นพลังงานที่มีนี่แม่เอามาชาร์จแบตสบายๆชิวๆไปเลยชาร์จแบตชิวๆชาร์จแบตสบายชาร์จชาร์จไปเลยอ่ะมีไฟเลี้ยงอยู่หน่อยนึงอ่ะว่ามีไฟเลี้ยงอยู่นิดนึงมีไฟเลี้ยงที่มันจะใช้งานนะไฟเลี้ยงที่มันจะกินในระบบอ่ะก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับตัวเครื่องเนี่ยคือไฟเลี้ยง standby เฉยเนี่ยกินอยู่มัน ศูนย์จุดแปด รุ่นนี้นะก็มีเท่านี้แหละแต่ไฟจ่ายออกไม่มีเป็นศูนย์ดังนั้น พลังงานที่มันวิ่งมาเนี่ยมันก็จะเก็บในแบตถ้าใครมีแบตนะที่พูดเนี่ยก็คือว่าถ้าใครมีแบตนะก็ทำแบบนี้ก็ได้ทำการชาร์จพลังงานก็เหลือขึ้นแล้วการที่เราทำไอ้ตัวนี้ออกมาเนี่ยทำตัว off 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 grid ตั้งเป็นสถานีหลักแล้วก็ on grid เอามา sync เนี่ยท่านไม่ต้องขออนุญาตแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วสิ่งที่มันทำให้เนียนๆอย่างเดียวเลยคืออย่ามีกระแสไหลย้อนแล้วไก่ก็บอกแล้วไงว่าถ้าท่านมีกระแสไหลย้อนให้ท่านเนี่ยทำปลั๊กไว้ตัวหนึ่งอ่ะพลังงานที่เหลือไม่รู้ทำอะไรใช่ไหมนี่เสียบปลั๊กฉักเข้าไปนี่เสียบปลั๊กโจ้เข้าไปปั๊บก็แม่งเป่าพัดลมไอร้อนระบายไป แค่นั้นเองเพราะ grid tie มันทำงานหนักไง อ่าประมาณนี้มันทำงานตลอดตอนตอนวันไงอ่า ประมาณนี้เลยนี่คือเรื่องราวของ ระบบ on grid sync ตัวเองจะ sync ให้เนียนๆต้องไม่มีกระแสไหลย้อนออกไปแบบที่หนูแสดงให้เห็นนี้แล้วรับรองว่าจะเนียน เนียนกิ๊บกิ๊บ ลองไปลองไปเล่นดูครับ นี่คือเทคนิคที่มอบให้นะครับ ตัวจุด dump เนี่ยจะเป็นตัวจุดสำคัญ เพราะเราไม่รู้ไงว่าอินเวอร์เตอร์แต่ละยี่ห้อแม่งมันจริงหรือเปล่าวะพวกพวกท่านก็จะเชื่อแต่หน้าจอใช่ป่ะเออคือหน้าจอว่าเฮ้ยมันมันใช่แล้ว มันผลิต ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้ว มันอาจจะไม่ตรงก็ได้ ซี ที มันอาจจะอ่านไม่ตรงก็ได้ อาจจะอ่านเกินก็ได้ อาจจะอ่านขาดก็ได้ ดังนั้นถ้ากระแสเกินมันวิ่งเข้าไปพัง วิ่งเข้าไปหา off grid พัง จุด dump จึงมาเป็นตัวสำคัญในการที่เราจะใช้ตัวนี้ คือก่อนจะทำอะไรท่านทำจุดทำจุด dump ไว้ก่อนเลย จุด dump ไว้ก่อนเลยแล้ว วัดกระแสดู อ่า ถ้าวัดกระแสมีตัวหม้ออยู่นะ ถ้ามันไม่หมุนถอยหลังนะ หรือมันนิ่งนะ หรือเดินหน้านิดๆอย่างเงี้ยโอเคผ่าน แต่ถ้าเกิดมีการหมุนย้อนนิดนึงท่านก็รีบปิดเบรกเกอร์เลย อ่า สมมุติว่าถ้าเกิดมีการหมุนย้อนนิดนึงเงี้ยท่านก็ปิดเบรกเกอร์ตึ๊บ ปิดเบรกเกอร์ตัวเนี้ยปิดปิดเบรกเกอร์ของ on grid อ่ะติดปิดปุ๊บเลยเพื่อไม่ให้มันย้อนแล้วท่านก็มาตั้งค่ากันใหม่ทำกันใหม่ นี่ไง หลักการมันก็มีแค่เนี้ย วิธีการจะตั้งค่ากันใหม่ทำยังไง ท่านก็เอาเนี่ยเราไป sync กับไฟบ้านก่อน เอาตัวเอาตัว on grid เนี่ยไป sync กับไฟบ้านแล้วเซตค่าอินเวอร์เตอร์ on grid ของเราเนี่ยให้แม่งรู้เลยว่าแม่งรั่วไหล load ที่กี่แอมป์กระแสรั่วกี่แอมป์หรือเซตให้เป็นศูนย์ที่ถ้ามันเซตได้นะเซตได้เนียนๆทำได้เนียนๆนะอ่า หาวิธีแก้ไขได้แบบเนียนๆพอท่านเป็นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ปั๊บแล้วเนี่ยหรือขาดหน่อยนึงแล้วเนี่ยท่านค่อยเอามา sync กับระบบ off grid ของเราแค่นี้แหละครับ แต่ถ้าหากว่ามันเซตเต็มที่แล้ว มันไม่สามารถที่จะมันไม่สามารถที่จะทำให้มันมันหยุดการหมุนย้อนได้เนี่ยคือเป็นเซตจนศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แล้วเนี่ย ท่านต้องหาว่ากระแสที่มันรั่วไหลออกมาข้างนอกเนี่ย ขนาดกี่แอมป์แล้วท่านก็ทำจุด dump load ตรงเนี้ยออกมา แล้วก็เผาทิ้งให้เกินมัน แค่นั้นแหละจบ เกินไปหน่อยหนึ่งไม่ใช่ว่าเกินทีแปดแอมป์สิบแอมป์ไม่ใช่นะ ก็คือเกินเกินมาหน่อยหนึ่งสมมติแบบมันอาจจะรั่วอยู่ประมาณสักห้าสิบวัตต์ร้อยวัตต์ตีโดยมานะอ่ะรั่วร้อยวัตต์ท่านก็หา load มาเผาทิ้งสักประมาณสักร้อยสิบวัตต์ร้อยสิบห้าวัตต์ที่มันทำงานตลอดอย่างเงี้ยนึกอะไรไม่ออกก็หาวิธีเอา แต่ส่วนใหญ่แล้วมันรั่วขนาดนั้นมันก็เวอร์กันไปแล้ว มันจะกินรั่วประมาณแค่ประมาณสักยี่สิบสามสิบวัตต์โดยประมาณนะยี่สิบสามสิบวัตต์แต่มันแล้วแต่รุ่นไงบางรุ่นรั่วไปร้อยวัตต์ก็มี บางตัวรั่วไปร้อยวัตต์ก็มี เพราะค่าต้านทานของ ซี ที หรือระยะทรงระยะสายมันทำให้คลาดเคลื่อนได้ทั้งนั้นแหละ แต่ท่านสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวพระเอกเราคือจุด dump load นี่ไง ดังนั้นเซตอินเวอร์เตอร์ตรงนี้ก่อนที่จะเอามา sync กับตัว off grid เนี่ยเซตกับไฟหลวงเนี่ยให้เนียนก่อนเลย ซี ที คล้องว่าเออเฮ้ยแม่งชัดเจนเว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า ท่านก็จัดเลย หรือวิธีง่ายๆก็คือ ท่านก็เอาไฟหลวงเนี่ยเอาไฟหลวงเนี่ยมาแทนตัวนี้ก่อน แทนตัวนี้แล้วท่านก็เซตให้เนียนเลยวัดกระแสว่าเออไม่มีการรั่วไหล มีการ dump load ที่มันโอเค สมบูรณ์พร้อมแล้วอ่าพอเสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จสายร้อยแบบท่านค่อยๆเอาสาย off grid เนี่ยมาใส่แทนชักสายไฟออกเท่านั้นเองจบแค่นี้แหละครับ เทคนิคการที่จะทำเซตเนียนๆเนียนจริงต้องเป็นศูนย์แบบที่หนูบอกที่หนูแสดงให้ดูนี่เข้าใจตามนั้น